เคยเข้าสตาร์บัคไหมครับ
เข้าค่ะเข้าบ้างเข้าบ้างนานๆที
กาแฟสตาร์บัคโอเคใช่ไหมครับ
ไม่ได้ดื่มกาแฟค่ะ
เอาชาก็ได้ครับ
<laughs> ก็ได้อยู่ค่ะน้ำผลไม้ก็ได้บ้างบางครั้งถ้าหาร้านไหนไม่ได้
โอเค โอเค เวลาแหมไม่ซิงกันเลยนะ เวลาพูดถึงสตาร์บัค
<laughs> อืม
ก็เป็นร้านขายกาแฟระดับโลก
โอ้โหนี่วัยรุ่นบ้านเรานี่นะฮิตฮอตมากนะวัยรุ่นนะต้องใช้คำว่าวัยรุ่นนี่ชอบนั่งสตาร์บัคกันนะ
ในประเทศไทย ขยายสาขาไปได้ประมาณสัก400กว่าสาขาแล้วนะ
โอ้โหเยอะนะ
400กว่าสาขาแล้วนะ
เยอะนะขยายไปเรื่อยๆรุกคืบไปเรื่อย
ร้านกาแฟที่ขายแก้วละเกือบร้อยสามารถขยายสาขาได้ถึง
ๆ100 กว่าค่ะอืม400 กว่าสาขา
400กว่าสาขาก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดา
อืม
ในความเป็นแบรนด์จากต่างประเทศแบรนด์นี้มันต้องมีอิทธิฤทธิ์ อย่างมากมายมหาศาล
ใช่
แก้วละร้อยบวกลบเกือบร้อยร้อยร้อยกว่า
ไซส์ใหญ่ๆนี่เกือบ200นะเอางี้ดีกว่า
ยังสามารถขยายสาขาได้ถึง400กว่าสาขาแสดงว่า
แสดงว่า
แบรนด์นี้แบรนด์ในความเป็น Starbucks มันต้องมีอิทธิฤทธิ์ทางการตลาดสูงทีเดียว
ใช่ค่ะสามารถที่จะดูดเงินจากกำลังซื้อทั้งหลายได้ขนาดนี้แสดงว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนไทย
ประเด็นที่อยากจะบอกกับคุณผู้ชมทราบหรือยังครับว่าการขยายสาขาเข้าไปในแต่ละประเทศนั้น
อืม
Starbucks อเมริกาเขาไม่ได้ลงทุนเอง
ค่ะ
อย่างเช่นในประเทศไทย400กว่าสาขาเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ลงทุนเอง
ค่ะ
เขาใช้วิธีให้สิทธิ์ในการ เปิดสาขา ในแต่ประเทศแก่บริษัทต่างๆกรณีของประเทศไทยเขาให้สิทธิ์กับประเทศที่ชื่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
จำชื่อได้ไหมครับเขาให้สิทธิ์บริษัทที่ชื่อว่า Coffee Concept ประเทศไทย
อืม
คำถามต่อไป Coffee Concept ประเทศไทยเป็นบริษัทของใคร
ของใครนั่นสิ
ทราบหรือยังว่า Coffee Concept ประเทศไทย อยู่ในเครือเบียร์ช้าง
อืม
สรุปก็คือ Starbucks ประเทศไทยอยู่ในอุ้งมือของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี
เป็นของเจ้าสัว อ่ะอย่างนี้เข้าใจง่ายแล้วโอเคสตาร์บัคของเจ้าสัวจบอืม
และถ้าผมจะบอกว่า Starbucks ในมือเจ้าสัวเจริญกำลังจะขายเหล้ากำลังจะขายเบียร์
อืม
โอเคไหม โอเคป่ะ
โอเคไหมเรามีสิทธิ์ไม่โอเคเหรอโอเคไหม
โอเคป่ะ สังคมโอเคไหม
เออ
ผมเชื่อว่าจะเป็นประเด็นร้อนที่สังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์
11 ใช่11 กุมภา
เป็นวันไหว้ตรุษจีน
วันไหว้ตรุษจีนพอดีเลยวันนั้น
วันนั้นเป็นวันไหว้ตรุษจีนวันนั้นเจ้าสัวเจริญใช้เป็นฤกษ์
ค่ะ
ในการทำพิธีเปิด ร้านสตาร์บัคสาขาใหม่
ใหญ่ที่สุด
เป็นสาขาที่ 417
เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณขณะนี้นะคะ พื้นที่ 1,260 ตารางเมตรนะคะ ใหญ่
ใหญ่นะ
ใหญ่ก่อนหน้านี้รู้ไหมที่ไหนเซ็นทรัลเวิลด์มีแค่ 400 ตารางเมตร อันนี้ถือว่าใหญ่มากแล้วมี 2 ชั้นด้วยคุณดนัย
ครับครับครับ
และที่สำคัญคือซีวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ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 ไม่เป็นไรฮะไอ้ร้านกาแฟวิวดีๆมันก็เยอะแต่ประเด็นมันไม่อยู่ตรงนั้นหรอก
ค่ะ ใหญ่ที่สุดและขายเหล้า
1,260 ตารางเมตร
ใช่ใหญ่สุด
เป็นสาขาที่ 417เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นสตาร์บัคในโมเดลใหม่
ใช่แล้ว
ไอ้ที่บอกว่าโมเดลใหม่ก็คือนอกจากขายกาแฟ
อืม อืม
ขายชา
ค่ะ
ขายขนม
ค่ะ เออ ทั่วๆไปก็มี
ยังจะขายอาหารประเภทซุปประเภทพาสต้า
ค่ะ
อาหารฝรั่งจานเดียว
อืม
แต่เหนือสิ่งอื่นใดจะขาย
อันนี้แหละ แอลกอฮอล์
เหล้าด้วย
สาขาแรกในเมืองไทยใช่ไหมที่มีขายแอลกอฮอล์
จะขายเหล้าด้วย เป็นสาขาแรกในประเทศไทย
ค่ะ
สาขานี้เปิดใน ไอคอนสยาม
ไอคอนสยาม
มีชื่อว่า
ค่ะ
Starbucks Reserve เจ้าพระยา Riverfront at
อืม
ไอคอนสยาม
อยู่ชั้น 7 ไอคอนสยามนะ อ่ะ
เขาใช้พื้นที่2ชั้นเลยนะ
ค่ะ เขาใช้พื้นที่2ชั้นทีเดียวเยอะทีเดียวนะคะ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ต่อไปนี้ Starbucks ในประเทศไทย จะขายแอลกอฮอล์ด้วย
อืม ต่อไปก็ต้องมีอีกใช่ไหม
Starbucks ในประเทศไทยหันมาขายแอลกอฮอล์ด้วยในจังหวะที่ถูกเปลี่ยนมือเจ้าของไปอยู่ในมือของเจ้าสัวเจริญ
ค่ะ
โอ้โหเบียร์ช้างจงเจริญ
นำร่องเลยสาขาแรกนะคะ ร้านกาแฟสตาร์บัคขายแอลกอฮอล์
แต่ผมเชื่อว่าหลังจากที่ข่าวนี้กระจายกันออกไปสังคมก็คงแบ่งข้างตีกันทางความคิดเหมือนเดิม
ต้องมีทั้งความคิดที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดบอกก็ธรรมดาเมืองนอกก็มีกันอะไรแบบนี้แล้วแต่
โอเคก็เข้าใจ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 ในที่สุดจนได้นะครั้งแรกผมก็คิดอยู่ตั้งนานว่าเจ้าสัวเจริญเนี่ย
ค่ะ
take over Starbucks ในประเทศไทยด้วยเงินหลายพันล้านเนี่ย
อืม
ต้องการอะไรต้องการแค่ขายกาแฟอย่างเดียวหรืออะไร
ค่ะ ในที่สุด
วันนี้มีคำตอบจะใช้พลังของแบรนด์ Starbucks เป็นตัวฉุดยอดขายเหล้าเบียร์ในเครือ
อืม
หมายความว่าเอาเหล้าเบียร์ในเครือไปวางขายใน Starbucks ด้วย
ค่ะตามนี้แหละ
ถูกไหมฮะ
ตามนี้แหละ
ถ้าเป็นเหล้าก็เข้าใจว่าคงเป็นเหล้าในสูตรค็อกเทลก็คือผสมกับกาแฟ
กาแฟบ้างผสมน้ำผลไม้ต่างๆแล้วแต่เขาจะผสมกัน
หลักๆถ้าตรงนี้ก็คือเหล้าผสมกาแฟ
กาแฟ ผสมกาแฟ
อีกอย่างหนึ่งก็คือจะขายเบียร์สด นะโอเคสังคมก็แบ่งข้างวิวาทกันทางความคิด
ก็ว่ากันไป
ไม่เกี่ยวกับเราหน้าที่ของเราเล่าสู่กันฟัง
นำเสนอสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
เอาละครับ เอาละครับ